สวัสดีครับ จากเพจพิษณุโลก Easy Home นะครับ วันนี้พามาชม Home Makeover by พิษณุโลก Easy Home หลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านแม่ธรณีทองนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆแยกแสงดาว ภายในเราทำใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ด้านในเนี่ยเป็นโรงจอดรถขนาด2คันขนาดใหญ่ หน้าบ้าน ยกแท่นปูกระเบื้องเป็นจุดนั่งเล่นไว้ให้ บนระเบียงก็จะมีมานั่ง สองด้าน ฝ้าไฟเราทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้าน ระบบฝ้าระบบไฟเป็นของใหม่หมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อย เดี๋ยวมีเตียงแถมให้2เตียงโซฟามินิมอล ห้องน้ำก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมด ตอนนี้ติดตั้งผ้าม่านแล้วนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้แล้ว ห้องครัวก็ใหญ่ๆกันเลย ใครสนใจโทรเข้ามานะ 0987655614 กู้เต็มไม่ต้องดาว 1,690,000 ลานซักล้างทำให้เรียบร้อย ให้แทงน้ำกับปั๊มอัตโนมัติด้วย บ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วก็จัดแจงให้สะอาดสะอ้านแบบนี้ ใครที่สนใจมาชมก่อน เป็นมากกว่าที่คุณคิด บ้านที่เราโดนเราปรับโฉมเนี่ยทุกหลัง บ้านใหม่มีอายนะ อันเนี้ยแทบใหม่ทั้งหมด ทำใหม่หมด 2 เดือนกว่ากับการทำบ้านหลังนี้ ก็ลองสอบถามกันเข้ามา 1,690,000 ฟรีทุกอย่าง ของแถมเยอะ แอร์น้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์มีให้